ครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านด้วยครับผมวันนี้อยู่ช่องสับขาล็อกครับวันนี้มีแนวทางฟุตบอลมาให้อีก3คู่นะครับเป็นชุดโครงการครับผมวันนี้จัดให้เน้นๆครับหลังจากที่ ฟุตบอลกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับระหว่างศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับคู่ที่1ครับเป็นลิเวอร์พูลครับเปิดบ้านเจอเอเวอร์ตันครับผมคู่นี้ผมขอมองแนวทางไปที่สกอร์สูงครับผมคู่ที่2ครับเป็นนิวคาสเซิลครับเปิดบ้านเจอคริสตัลพาเลซครับคู่นี้ผมขอมองแนวทางไปที่ นิวคาสเซิลครับผมฟอร์มร้อนแรงอยู่แล้วครับหลังจากสถิติ5นัดหลังนะครับชนะ4เสมอไป1ครับผมนัดล่าสุดนะครับเพิ่งเสมอเวสต์แฮมยูไนเต็ดไป2-2ครับผมคู่นี้ผมขอมองแนวทางไปที่ นิวคาสเซิลครับคู่ที่3ครับเป็นบอลบุนเดลิก้าเยอรมันนะครับระหว่างโวบวกนะครับเปิดบ้านเจอเลเวอร์คูเซ่นครับผมคู่นี้นะครับ มาดูฟอร์มการเล่น5นัดหลังของทางด้านโวบวกนะครับผมคู่นี้ขอเน้นหน่อยนะครับชนะ2แพ้3ครับนัดล่าสุดนะครับแพ้สตุตการ์ดไป3-1ครับผมของทางด้านโวบวกนะครับเรามาดูทางฝั่งทางด้านเลเวอร์คูเซ่นครับผม5นัดล่าสุดนะครับชนะ5ครับผมนัดล่าสุดนะครับชนะโคโลนไป3-0ครับผมถือว่าฟอร์มร้อนแรงเลยนะครับฝั่งทางด้านเลเวอร์คูเซ่นครับผมใครจะเน้นใครจะเต็งตัวนี้ได้เลยครับเลเวอร์คูเซ่นนะครับ Head to head 10นัดล่าสุดนะครับผมเป็นเลเวอร์คูเซ่นนะครับชนะไป3ครับโวโบชนะไป4ครับแล้วก็เสมอกันไป3นัดนะครับแล้วก็นัดล่าสุดนะครับผม head to head นัดล่าสุดนะครับจบกันไป0-0ครับผมคู่นี้นะครับ3คู่นี้ครับผม ให้แนวทางไปที่ สกอร์สูงลิเวอร์พูลครับ คู่ที่2เน้นไปที่นิวคาสเซิลคู่ที่3ไปที่เลเวอร์คูเซ่นครับผม ใครเห็นชอบแนวทางนี้นะครับชอบไปจัดขัดกระสวนได้ครับผมสำหรับวันนี้นะครับใครอยากเข้ากลุ่มนะครับปัดขวากันมาได้เลยครับผมทางเข้าอยู่หน้าช่องครับผมสำหรับวันนี้นะครับชอบไปจัดขัดกระสวนสวัสดีครับ